สบายดี มื้อนี้สิมาอัปเดตเส้นทางว่าการก่อสร้างมันไปฮอดไสแล้วส่ำใด เส้นทางจากแขวงอัตตปือไปเมืองสนามไชยแล้วก็ไปแหล่งท่องเที่ยวที่ชื่อว่าตาดแซพะแซบองไลระยะทางเจ็ดสิบหลัก การอัปเดตครั้งนี้การอัปเดตมื้อนี้อัปเดตเมื่อวันที่ห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเส้นทางจากแขวงอัตตปือไปยังแหล่งท่องเที่ยวที่ชื่อว่าตาดแซพะแซบองไลนั้นระยะทางเจ็ดสิบหลัก แน่นอนว่าผู้รับเหมาเพิ่นกำลังเร่งก่อสร้างก่อนฝนสิมาก่อนฝนสิลง การไปครั้งแรกของข้าพเจ้าไปเจอเส้นทางแห่งนี้ไปเมื่อกลางกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปเจองานอัดบท การกลับไปครั้งนี้เมื่อวันที่ห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนั้น งานอัดบทแล้วเรียบร้อยเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ผู้รับเหมากำลังเร่งงานปูยางหรือลาดยางบักตอย งานปูยางหรือลาดยางบักตอยนั่นผู้รับเหมาเฮ็ดเป็นช่วงๆช่วงสั้นๆระยะสั้นๆเป็นระยะระยะเอามองสำคัญจุดสำคัญ งานอัดบทนั้นรู้สึกว่าผู้รับเหมาเพิ่นสิได้อัดบดดิน สูงจากระดับเก่าระดับเดิมขึ้นมาหลายพอสมควร สังเกตจากบ้านเรือนของคนท้องถิ่นสองข้างทาง สูงแท้สูงว่ากว่าเก่าหลาย ถ้าอัดบดแล้วปูยางบ่ทันก่อนฝนสิมาบ่รู้ว่าสภาพเส้นทางมันสิเป็นแนวใด หลุมบ่อขนาดใหญ่มันคงสิกลับมา ถ้ามีฝนลงบ่อนนี้จุดนี้เลยเมืองสนามชัยมาสองหลักตั้งขวามือนั่นคือโครงการบ้านจัดสรรสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเขื่อนเซเปียนเซน้ำน้อยแตกในปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนั่นเอง อาคารที่เห็นนั่นคืออาคารการเคหะแห่งชาติ ถ้าเป็นประเทศไทยก็สิเป็นสำนักงานการเคหะนั่นเอง แต่อยู่นี่คืออาคารห้องการนะครับของโครงการบ้านจัดสรรผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเขื่อนเซเปียนเซน้ำน้อยแตก ถนนหน้าโครงการถนนหน้าหมู่บ้านจัดสรรบ่อนนี้ผู้รับเหมากำลังเร่งปูยางให้อย่างเต็มที่เพื่อให้ทันฝนสิมาก่อนสิทำงานบ่ได้ก่อนสิทำงานบ่สะดวกในฤดูฝน ถนนเส้นนี้ถ้าตรงไปเรื่อยๆก็จะไปทางเมืองปทุมพรแขวงจำปาสัก ซึ่งไปผ่านศูนย์อพยพหรือโครงการบ้านจัดสรรอีกโครงการที่สามว่าซั่นดอกครับ โครงการที่สามนั่นมันเลยหมู่บ้านล่างไปทางเมืองปทุมพรแขวงจำปาสัก ซึ่งถนนเส้นนี้ก็ตัดไปหานะครับ ทะลุไป เมืองปทุมพรได้ แต่โครงการมันจะไปสิ้นสุดอยู่แถวแถว ศูนย์อพยพศูนย์ที่สามนะครับซึ่งเป็นบ้านจัดสรรที่ทางการเพิ่นได้จัดสรรสร้างให้ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนตอนตอนเขื่อนแตกจะเห็นได้ว่าช่วงนี้จุดนี้เนาะ ผู้รับเหมาก็ได้ดำเนินการปูยางแล้วเรียบร้อยอันนี้คือสภาพที่ปูแล้วเรียบร้อยนะครับ งานอัดบดดินนั่นไปแล้ว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ งานปูยางก็เฮ็ดเป็นระยะระยะเป็นช่วงเป็นช่วงนะครับยังบ่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์งานปูยางก็สิอยู่ประมาณ อ่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะของการอัดบด ถนนไว้ทั้งเบิดนะครับณที่ศูนย์อพยพแห่งนี้หรือบ้านจัดสรรสำหรับผู้ได้รับผลกระทบวันนี้เฮามีโอกาสได้แวะเข้าไปคุยกับชาวบ้านนะครับเห็นชาวบ้านอยู่บ้านเลยก็ลองไปคุย ไปนั่งเล่นไปสอบถามเบิ่งไปเยี่ยมยามถามข่าวพูดคุยเล่นตามประสาเพื่อนมนุษย์นำกันเนาะก็ได้ไปคุยไปสอบถามเบิ่งการไปของเฮาก็ได้มีขอเข้าของติดไม้ติดมือไปบ่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าแล้วก็ขนมไปฝากไปต้อนเพิ่นนำคนท้องถิ่นที่ได้รับผลกระทบจากเขื่อนเซเปียนเซน้ำน้อยแตกที่เพิ่นมาคุยกับเฮานี่เพิ่นเป็นคนชนเผ่าคนท้องถิ่นเนาะแม้แต่บ้านปูนบ้านคอนกรีตเพิ่นก็อยู่บ่ได้ต้องจำเป็นต้องเลยสร้างบ้านใหม่ เอ่อไว้หลังเฮือนปูนเฮือนคอนกรีตบ่อนนี้เพิ่นก็ได้เล่าเรื่องราวในมื้อที่มันเขื่อนแตกให้เฮาฟังแล้วก็ เอ่อเรื่องราวของบ้านหลังใหม่ที่เพิ่นได้รับอยู่บ่อนนี้ เอ่อเฮาใช้เวลาครึ่งชั่วโมงนะครับคุยกับเพิ่นเล่นกับเพิ่นถามข่าวถามคราวสารทุกข์สุขดิบ หลังจากนั้นเฮาก็ลาเพิ่นเพื่อจะเดินทางต่อไป ยังตาดแซพะแซบองไลเรื่องเล่าที่ข้าพเจ้าคุยกับเพิ่นนั้นข้าพเจ้าได้เฮ็ดคลิปแยกเอาไว้ก็บ่อยากให้เชิญชวนทุกท่านเข้าไปเบิ่งดอกเพราะว่าท่านสิสลดหดหู่เวทนาและก็คืนขมคือข้าพเจ้าการเดินทางไปยังตาดแซพะแซบองไลเฮาก็จะได้ผ่านหมู่บ้านหมู่บ้านร้างนะครับหมู่บ้านร้างที่อันเกิดจากเขื่อนเซเปียนเซน้ำน้อยแตกไหลลงมาท่วมบ้านเพิ่นมิดหลังคาในปีนั้นล่ะครับทางการเตือนตอนหกโมงแลงเนาะแต่ว่าน้ำมาถึงหมู่บ้านเพิ่นสามทุ่มบางครอบครัวก็กำลังหลับฝันดีนะครับในปีนั้นในมือนั้นนะครับบ้านหลายหลังที่เป็นหลังน้อยๆที่บ่มีความมั่นคงนะก็ได้หายวับไปกับตาพร้อมกับน้ำที่ลงมาจาก ภูเขาด้านหลังที่เห็นอยู่ในขณะนี้บางคนผันมีความสงสัยว่าคือมีแต่เฮือนหลังใหญ่ๆแท้ว่าซั่นส่วนเฮือนหลังน้อยๆที่บ่มีความมั่นคงน้ำได้มากวาดเอาไปหายวับไปกับตาตั้งแต่มื้อนั้นแล้วปัจจุบันเหลือแต่ที่ดินว่างเปล่าเป็นอนุสรณ์คนที่สูญหายไปกับน้ำยังบ่มีการค้นหาจนถึงปัจจุบันนี้วัดประจำหมู่บ้านซึ่งตั้งอยู่ท้ายหมู่บ้านปัจจุบันก็เป็นวัดร้างบ่มีพระอยู่ครับจากบ้านร้างต่อมาอีกประมาณสี่กิโลนะครับจะมีบ้านจัดสรร หรือศูนย์อพยพศูนย์ที่สองอยู่วันนี้ทางไปเขื่อนเซเปียนเซน้ำน้อย พอเลยศูนย์นี้มานะครับเฮาก็เจอกับรถบรรทุกสินค้าสำคัญนะครับรถบรรทุกพวกนี้นะครับเป็นของผู้สัมปทานป่าไม้ มาจากเวียดนามเพิ่นก็เร่งขนออกจากป่าเพื่อฤดูฝนที่จะมาถึงนี้ก็สิบ่สามารถขนได้นะครับเบิ่งจากสภาพเส้นทางแล้วคงจะเขามาขนบ่ได้เขามาคงจะขนลำบากมากเลยโครงการก่อสร้างถนนที่เห็นอยู่เมื่อกี้นี่บ่ได้เข้ามาถนนเส้นนี้เนาะมันจะตรงไปทางเมืองปทุมพรแขวงจำปาสักถ้าเฮาจะไปยังตาดแซพะแซบองไลให้เฮาเลี้ยวขวาผ่านหมู่บ้านร้างแห่งนี้แต่ถนนเส้นนี้สามารถเชื่อมไปยังเมืองปากซองแขวงจำปาสักได้ฉะนั้นการเดินทางมาแซ่พะแซ่บองไลอ่าตอนนี้ก็เห็นได้ว่ามาได้สามทางทางที่หนึ่งเดินทางมาจากแขวงอัตตปือผ่านเมืองสนามไซมาหมู่บ้านร้างแล้วก็มาตามเส้นทางนี้เพื่อจะเข้าไปยังตาดแซ่พะแซ่บองไลส่วนเส้นทางที่สองนั้นมาจากเมืองปากซองแขวงจำปาสักมายังตาดแซ่พะแซ่บองไลกับระยะทางประมาณเจ็ดสิบหลักคือกันแล้วก็อีกเส้นทางหนึ่งมาจากเมืองปทุมพรแขวงจำปาสักคือกันนะครับเพื่อจะเดินทางมาเที่ยวบ่อนนี้นะครับส่วนระยะทางนั้นพอๆกันกับมาจากเมืองปากซองพอพ้นศูนย์อพยพศูนย์ที่สองหรือบ้านจัดสรรแห่งที่สองทางมาที่ตาดแซ่พะแซ่บองไลก็สิเป็นทางดินสลับลูกรังนะครับหน้าฝนนี่คงจะดูบ่จืดนะครับหลุมบ่อคงจะใหญ่โตมโหฬารมากมายมหาศาลหลายคนหลับตานึกภาพก็คงอนุมานได้เนาะครับเนาะส่วนขาลุยขาออฟโรดนะครับที่มีใจถึงกายถึงอาวุธครบมือพร้อมที่จะเอาตัวรอดได้ทุกสถานการณ์นั่นคันให้มาทางลาดยางเพิ่นคงจะบ่มาส่วนมากส่วนหลายเพิ่นก็มาจากเมืองปากซองแขวงจำปาสักซึ่งระยะทางก็ประมาณเจ็ดสิบหลักเท่ากันนะครับมันตั้งถือคิงถือกับหน้ากับตาเพิ่นมันถอบเพิ่นแต่งรถออฟโรดไว้แล้วเพิ่นสิมาแล่นทางลาดยางมันก็คงเสียราคาออฟโรดเพิ่นฉะนั้นเวลาเพิ่นมาเที่ยวยังน้ำตกแซ่พะแซ่บงไลนะครับพวกออฟโรดที่มีอาวุธครบมือพร้อมสิเอาตัวรอดได้เวลาพร้อมที่จะกินข้าวลิงได้ตลอดเพิ่นก็มาทางเมืองปากซองแขวงจำปาสักข้าพเจ้าและทีมงานใช้เวลาอยู่ตาดแซ่บองไลหนึ่งชั่วโมงก็เดินทางกลับกลับทางเก่าเพื่อจะกลับไปแขวงอัตตปือหมู่บ้านที่เห็นอยู่ด้านหน้านั่นคือหมู่บ้านจัดสรรสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเขื่อนเซเปียนเซน้ำน้อยนะครับน้ำท่วมมิดหลังคาในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นั้นทั้งเบิดหกหมู่บ้านนะครับเพิ่นก็สร้างโครงการบ้านจัดสรรนี่สามโครงการนะครับเอาพี่น้องประชาชนคนท้องถิ่นเข้าไปอยู่โครงการละสองหมู่บ้านรวมทั้งเบิดหกหมู่บ้านถ้าท่านเดินทางมาเที่ยวยังน้ำตกแซ่พะแซ่บองไลท่านก็จะได้ผ่านสองโครงการนะครับจะเป็นโครงการหนึ่งกับโครงการสองโครงการหนึ่งห่างจากเมืองสนามไซสองหลักส่วนโครงการนี้ห่างออกจากเมืองสนามไซมาประมาณเศร้าหาหลักนี่โครงการที่สองที่ว่าเฮาก็กลับทางเก่าเฮาก็จะผ่านวัดล่างนะครับ วัดร้างแล้วก็หมู่บ้านร้างที่อยู่ทางผ่านส่วนขากลับนี่ก็พิเศษหน่อยนึงเฮาจะแวะน้อยนึงนะครับเฮาบ่ไปตามเส้นทางที่ตัดใหม่ สร้างใหม่นะครับที่ผู้รับเหมากำลังอัดบดเฮาจะแวะเข้าไปในหมู่บ้านร้างอีกหมู่บ้านนึงนะครับ มันก็จะเชื่อมไปหากับทางโครงการใหม่ที่ ผู้รับเหมาเพิ่นกำลังอัดบดอยู่นั่นมันเถาะอยู่ใกล้ๆกันอยู่ข้างๆกันบ่บ่ไกลแวะนิดเดียวข้าพเจ้าอัปเดตช้านิดนึงตอนนี้คิดว่าฝนคงจะมาแล้วฝนคงจะมีแล้วเนาะ ถนนมองนี้ที่เคย
เป็นฝุ่นแดงฟุ้งขโมง
แดงนะครับมันก็คงจะบ่แดงแล้วคงจะมีน้ำขังเป็นหลุมเป็นบ่อแล้ววันเถาะคันเดือนนี้เวลานี้เนาะรถแล่นไป ฝุ่นตลบนั่นคงสิบ่เห็นแล้วคงจะเป็นการสาดโคลนใส่กันแล้วในช่วงนี้หลายท่านผันสิมีข้อสงสัยว่าเป็นหยังคืออัปเดตช้าแท้คือลงคลิปช้าแท้ก็ตอบง่ายๆว่าข่อยนั่นคาเวียกนะครับยากเวียกเพราะว่าเป็นคนมีเวียกบ่แม่นคนเหลือเวียกก็ก็เลยเพิ่งมีเวลาประกอบกับช่วงนี้ฝนมันผันตกดีฝนตกดีเจ้าไปเฮ็ดนาบ่บ่ข่อยนอนเว้นนั่นล่ะ
สรุปการอัปเดตคร่าวๆ แขวงอัตตปือไปยังเมืองสนามไชไปยังหมู่บ้านร้างประมาณห้าสิบห้าหลักนั่นงานอัดบดแล้วไปแล้ว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เหลืออีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนงานปูยางหรืองานลาดยางบักตอยนั่น ลุล่วงไปแล้วประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นช่วงเป็นระยะบ่ได้ปูตลอดแนวตลอดสาย ส่วนงานก่อสร้างขัวหรือก่อสร้างสะพานนั่นแล้วประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทางเส้นนี้ถนนเส้นนี้นั่นขัวหรือสะพานเยอะเหลือเกินหลายเหลือเกินเนื่องจากว่าแขวงอัตตปือมีสภาพภูมิประเทศเป็นภูเขาพอเป็นภูเขาแล้วก็สายน้ำแม่น้ำนั่นมันหลายก็เฮ็ดให้สะพานมันหลายไปนำตอนนี้ในลำห้วยมีน้ำเข้ามาเติมแล้วบ่รู้ว่าการก่อสร้างขัวเพิ่นสิสามารถเฮ็ดได้บ่
พอเฮาถึงบ้านหลังขวามือที่เห็นนี่คือบ้านหลังสุดท้ายแล้วว่าซั่นเถาะครับ จากหันก็ ออกไปนิดเดียวเฮาก็ แวะเข้ามาในหมู่บ้านหนึ่งนะครับหมู่บ้านนี้บ่มีคนอยู่จักคนนะครับเป็นหมู่บ้านร้างอีหลีแท้ๆส่วนหมู่บ้านแรกที่เฮาผ่านมาเมื่อกี้ก็ยังมีอยู่ประมาณ สี่ห้า ครอบครัวนะครับเพิ่นกลับมาเฮ็ดอ่าฮั้วเฮ็ดสวนเฮ็ดไร่เฮ็ดนานะครับเพิ่นเฮ็ดมันต้นเนาะเพิ่นก็ยังอาศัยอยู่ในบ้านเพิ่นที่เคยอยู่แล้วก็ตอนนี้เฮากลับมาถึง หน้าโครงการแรกก็เจอรถบรรทุกไม้นะครับรถบรรทุกไม้ทุกคันนี่เป็นผู้สัมปทานมาจากเวียดนามเนาะเพิ่นก็มาจอดรอพักรอกันเพื่อจะขนไม้ออกไปชายแดนเวียดนาม เอ่อเฮาขับมาเกือบจะถึงแขวงอัตตปือแล้วล่ะก็มาเจออีกคันนึงนะครับ พอไปถึงแขวงอัตตปือเพิ่นก็จะมีจุดพักรอนะครับ ออกจากแขวงแล้วเพิ่นก็จะมีจุดพักรอก่อนฝนจะมาก่อนฝนจะลงก่อนที่จะเข้าไปขนไม้ในป่าที่เพิ่นสัมปทานบ่ได้นะครับช่วงนี้เพิ่นก็เลยต้องเร่งขนอย่างเต็มที่ จะเห็นได้ว่าบางช่วงบางจุดผู้รับเหมาก็ยังอัดบดบ่แล้วบ่เสร็จ
ขอขอบคุณสำหรับการติดตามในค่ำคืนนี้ ขอให้ท่านนอนหลับฝันดี ฝันเห็นผีตัวใหญ่ๆ สบายดี